คุณผู้ชมครับ วงหนองพอกเมืองงามพร้อมที่จะทำการแข่งขันเริ่มจับเวลาเชิญครับ
เชิญชมค่ะ
บัดนี้ ข้าจักนบนอบนิ้วเบื้องบาทมิ่งมหา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงปีชาลำ เป็นผู้นำทางด้านศิลปะทั่ว ถิ่น ขีตศิลป์เกิดก้องลำล่องในมวลหมู่ ผู้มินไทยมาเยี่ยมยามถามข่าวชาวประชาแซ่ซ้อง ฉลองให้มวลยิน เมืองสาเกตทินกำหอโบสถ์ค่ำกลางบึงใหญ่ถ้าทรงเจิมหอโบสถ์ไว้ชาวไทยได้ซื่นบาน บึงพระลานชัยปวงดังดวงใจเราประชา ชาวหนองพอกสินำมา สาธุดีพระองค์เจ้า การกาบแก้วก่อนล้ำนำทรงการกาบแก้วก่อนล้ำนำทรงเทิดพระองค์ล้ำล้อมย่อย่องเกียรติคุณบุญนำอยู่อุ้มสู้พระองค์ท่านมหาจักรีสิรินธร ว่านั้น ว่านั้นใส่ขวัญมันอยู่ดีสุขีมันพลานาไม่สดเชิญทุกวันคืนผ่านพ้นคนย่อย่องทั่วแผ่นดินสรรพสิ่งสร้างสืบสารงานต่อตามรอยพ่อทุกก้าวแดนดาวดวนไป สีเกษมไทยพอรับวันทุกอย่างพระองค์ทรงสรรสร้างทางให้หุ่งเฮืองทรงประเทืองไว้ทศพิธราชธรรมเป็นผู้นำนารี สีสยามงดงามเด
มิ่งขวัญแผ่นดินประสบนิกรยอสรรเสริญโดยพระบาททรงดำเนิน จำรักเรื่อ เมืองร้อยเอ็ดงาม สะพานศาสตร์ลานกวีทรงงดงามพระเกียรติลือนามแปลหนังฟ้ามาห้องดีร้อยเอ็ดคำสืบสานศิลป์ได้ยนยินทั่วอาณา พระบารมีทำให้พี่นั้นทรงงานสุขสิ้นไพศาลสุขไพศาลพระเมตตาเพชรนารีศรีสง่า ทุ่งที่ว่าเลิศฟ้า เมืองไทย
อ่อนซ้อนเป็นตาละอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเป็นตาละอ่อนซ้อนสาเกตนครยุคนี้งามหลายมีหอโบสถ์สูงจนโลดเทียมฟ้ายุงทุ่งกุลาก็ยังแนมเห็นได้ นี่แหละคือเครื่องหมายนี่ละคือละแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของแผ่นดินอีสาน น้อยมันเป็น
พ่อแม่เอ๋ยเดือนหกฝนล้นฝ่าเทวมาห้วยหำรอยเอ็ดคำบอนบานอีสานเมืองบอนสิจาบุญบังไฟเด้อแม่ป่าเอาอาให้จองจือถือหีดข้องแต่เข่าเอามาเว้าต่อแถลงแย่งไปทางไฟเมืองเสลภูมิบ้านเก่าทางบ้านเขากระแตงเสริงถ้ามีในตาลือดังขึ้นซื้อบังไฟเอไล่สีพุ่มแต้มแตงสร้างมาเจอเป่าแห้งเมืองสุวรรณภูมิทุนคนลือกล่องตาไก่พนมไพรบังไฟลานบังไฟแสนมาเห็นแฮน้องพอกเมืองงามกับบ่แพ้มางามแท้เติงบังไฟ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้ เฮาเฮาเฮา
สาธุสาวันทานอบนอบ
สาธุสาวันทานอมนอม
เฮามาพร้อมกันสาธุการ
เฮามาพร้อมกันสาธุการ
ไหว้พระพุทธยกไว้เหนือเสียน
ไหว้พระพุทธยกไว้เหนือเสียน
ไหว้พระธรรมยกไว้เหนือเขา
ไหว้พระธรรมยกไว้เหนือเขา
ไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าให้มาเข้ารักษา
ไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าให้มาเข้ารักษา
คุณพ่อแม่ให้มาเยี่ยมลำมอง
คุณพ่อแม่ให้มาเยี่ยมลำมอง
ขอให้เสียงของข้าดังดีจะมีลา
คอยเสียงของข้าดังที่ยังมีลา
ยามขจายกับเสื่อมจากข้างข้างมาก่อน
ยำกระจายกับเสียงข้าข้างวางก่อน
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้ เฮาเฮาเฮา
โอมพุทโธนะโมเป็นเข้า
โอมพุทโธนะโมเป็นเขา
จังได้เต้าบุญบังไฟ
จังได้เต้าเอาบุญบังไฟ
เอมาไม่บังไฟลายงาม
เอมาไม่บังไฟลายงาม
แห่มาตามใจกาบห้องว่า
แห่มาตามใจกาบห้องว่า
น้อยหน้าตาไม่แห่แหนนำ
น้อยหน้าตามาแห่แหนน้ำ
พวกกระทำเฮ็ดดีสู่อย่าง
พวกกระทำเฮ็ดอีสู้ยาง
ย่อยย่ำยางลายหยาบลายแพ้
ย่อยย้ำยางลายหยาบลายแพ้
งามบ่แห้งลายลูกตัดไม่
งามมาแห้งลายลูกตัดไป
เอมาใส่ตกแต่งเดาดา
เอมาใส่ตกแต่งเดาดา
สายงาผู้มาสอนสั่ง เสนอพ่อแม่ก็ข้าขอฝน
เช่นเนื้อพ่อแม่ก็ฝากขอฝน
ขอน้ำมนต์ลดหัวผู้ขา
ขอน้ำมนต์วัดหัวผู้ขา
บังไฟ ช่วยแทน
ไม่แทน
บังไฟแสนจุดขึ้นสวยฟ้า
บังไฟแสนจุดขึ้นสวยฟ้า
สาธุสาให้ผู้ขาเย็นซุ่ม
สาธุสาให้ผู้ข้าเย็นสุข
ให้เขียวอุ้มทุ่มอุดมสมบูรณ์
ให้เขียวทมอุดมสมบูรณ์
เจ้ามีคุณเทโวไหลลัง
เจ้ามีคุณเทโวไหลลัง
ฝนย่อยยังลงพื้นแผ่นดิน
ย่อยยังลงพื้นแผ่นดิน
ฝนห้วยเล่นลงพื้นเมืองลาง
ฝนน้อยลิ้นลงพื้นเมืองลา
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาเฮาเฮา
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาเฮาเฮา โอ้ยน้อนายมวนน้อยกะไทยเฮาน้องพี่บุญไฟเธอนี้ที่แท้สุแนวมวนคักแล้วก็ฝนนำลงมาพาพิรุณหลังลิ้นกะหำห้อยหำพื้นลื่นวันมือฝนดีน้ำทานในนาเขางามอุดมล้วนส ปู่ป่าบอนน้ำทามีหลายไผ่พอมีนาสวนสุดสอนในย่อยองพวกพี่น้องทำนาทำไร่พวกกับไทยเป็นพืชนาข่าวแต่งเตรียมคนดีเยี่ยมน้ำทามีหลายเทวไผ่ลงวินสู่ดินลงพืชเอาบุญบังไฟปีนี้ผู้สาวงามดีออกมาม้วนลำเพลินโยกย้ายดังกับหงเหินก้าวยังเดินสวยงามโสภาถึงเวลาเอาบังไฟแห่พวกพ่อแม่ออกมาฟ้อนรำเสียงกลองตีขึ้นนำนำเสียงกลองตีขึ้นนำนำสาวบอกงามแห่บุญบังไฟ แน่ไทยเอ๋ยงามยามใดในเมืองน้องเพียบุญบังไฟวันนี้ดีหอมหมดยินยินแต่ฟ้าไผ่โพดพวกคนขอได้จุดบังไฟส่งไปถึงเท่าเจ้าในเมืองแดนสองกวางใหญ่วันแห่งเทพทำไทยคนไหนส่งมาลูกหลานหาทำไมน่าสารบริวารดาดีจุดบังไฟสวยเจ้า จุดบังไฟ ดาถวยเจ้าเออเออ พี่น้องเอ๋ยสิได้ไล่ล่าแล้วแต่ตื่นใจเวทีให้อยู่ดีรับรองมันขลับจืดก่อนอย่าป้าขอนหลวงผีเทพพังมาไงหน้าหอดไฟสว่างจ้าตามผู้ขาได้ทรงเห็น เสียงแคนเสียงพินดังกล่อมแผ่นดินบ่สิ้นมนต์คลังสำเนียงอีสานแววดังได้ฟังยังมวนคือเก่า ฝากเสียงลำร้องยินยองมวนอยู่บ่เศร้าสิต้องใส่แนนคู่แขนคุณเจ้า
แทนไทยขาวให้ชาวสาร ก่อนละทางยกมือบนบานไม้มันตั้งต่อทุกใดน้ออยู่ในที่ใต้ยะไก่กำลำคิงอันแนวมิ่งสาพสิ่งมงคลขอให้วนเวียงถึงอย่าลำคิงไก่เจ้าก็นกเข้าก่อนใสสู่สิ่งสัตว์สิ่งอินตาไทยบอนได้ลำแยง ยกมือขึ้นไหว้บนบาน
อธิษฐานวิงวอนขอพรฝากเสียงลำกล่อมเสียงแคนแอนฟอนฝากคำพรล่องลมแทนใจ ไกลแต่กายคือเก่า
ให้
ไกลกันแต่ใจเด้อเจ้าความคิดถึงเฮาให้หวนหอมหอมไป
อย่าได้ลืมกันพอน้อยฝากเสียงลำวอยวอยให้พอปานอยู่ไกล ฝากแนบในทุกห้องดวงใจ ยามพอกันไหมให้มวนคือเก่ายามพอกันไหม มวนคือ ขอบคุณครับ
ค่ะ
จากโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยครับเสียงปรบมือให้กับหนองพอกวิทยาลัยหน่อยได้ไหมครับ
ว้าว
อ่าคณะคุณครูอยู่ตรงไหนขอเสียงคุณครูหน่อยครับ
อ่ะอยู่ด้านขวามือเรานี่เองค่ะ
น่ารักมากน่ารักมากอ่ะเด็กๆพร้อมไหมฮะพร้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆพร้อมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาข้างหน้าอีกนิดนึงไหมขึ้นมา
ขยับด้านมา
โอเคเผื่อเราตกไฟกัน
เลยค่ะ
โอเคนะ เด็กๆจะได้ฟังคำแนะนำจากคณะกรรมการนะครับโดยเริ่มต้นที่ท่านแรกเรียนเชิญครูสลาคุณวุฒิครับเชิญครูครับ
เรียนเชิญค่ะ
อยากบอกว่าผู้ชายเสียงดีมาก
ขอบคุณครับ
เป็นแก้วเสียงที่สวรรค์ให้มาเทียบเท่ากับมอสคำหมากบินเลย
โอ้โห
คนแบบนี้เขาเรียกว่ามีเสียงพิเศษนะครับ เสียงพิเศษลูกคอพิสดาร นี่คือพงศกรกลั่นคำ ส่วนนักร้องหญิง ได้คำว่าสวยไปครอบครองอย่างไม่มีทิฏฐิครับ นอกจากสวยแล้วครูชอบการออกเสียงนะ ปกติคนสวยจะระวังเรื่องความสวย จนบางครั้งมีการประดิษฐ์คำมีการปั้นคำ แต่กับวิชาพรไม่เลย เป็นคนพูดได้สะอาดที่สุด น่าฟังที่สุดครับ ทีนี้มาสู่โหมดการร้องนะครับ อย่างที่บอกในเรื่องของการร้องนี่เรามี บทเพลงแรกนี่คือเทิดพระเกียรติเจ้าฟ้า จักรีสิรินธรเสด็จเจิมหอโบสถ์สาเกตนคร นี่คือชื่อชื่อเพลงนะครับ ซึ่งมีความยาวและก็ความหมายก็บอกอยู่ในชื่อเพลงแล้ว เรื่องราวเล่าถึงในวันที่สมเด็จพระเทพเสด็จมาเจิมหอโบสถ์ที่นี่ ถ้าใครจะได้ตั้งใจฟังก็จะได้รู้ว่าเรื่องราวตรงนี้ เสมือนหนึ่งเป็นการบันทึกบันทึกประวัติศาสตร์น่าสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดเลย ครูชอบคำประพันธ์ที่ครูบาอาจารย์ที่เลือก นำมาใช้ในการแต่ง บทเพลงนี้ก็คือ ท่านอาจารย์วันทีบุญพรหมและก็อาจารย์คณิรัตน์ปิดสายะ เขียนได้ละเอียด และก็ถูกต้อง นะครับ รวมไปถึงการแบ่งเรื่องของทำนองถือว่าตั้งท่านตั้งใจมาก ประทับใจที่สุดก็คือตอนที่เปิดตัวพงศกรในแบบลำพื้น ใช้คำว่าไม่มีที่ติครับลำดีมาก คือลำพื้นเนี่ย ชื่อว่าพื้นก็จริงนะแต่เป็นเรื่องที่ลำยากมากครับถ้าบอกว่าให้ลำเดินขอนแก่นลำเดินกาฬสินธุ์ลำท่วงทำนองสารคามอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีความยากแต่ ด้วยความดังของท่วงทำนองเนี่ยเด็กสามารถเข้าถึงได้ง่ายโดยเฉพาะในกลอนตลาดที่เราได้ยิน ก็เราได้ฟังบ่อยๆเราก็จำได้และเข้าถึงง่าย แต่ถ้าลำพื้นมาเมื่อไหร่ เราจะนึกถึงหน้าคนที่มีอายุมากๆผู้หลักผู้ใหญ่ถึงจะเข้าถึง ทำนองแบบนี้ได้แต่วันนี้พงศกรยืนยันแล้วว่าผมเป็นเด็กนักเรียนแต่ผมทำได้ครับ ขอบคุณครับ เสียงพิเศษจริงๆลูกอยากให้พงศกรสู้ต่อพัฒนาต่อในทุกรูปแบบเลยเพราะว่าสวรรค์ให้หนูมาเยอะมาก คนแบบพงศกรเนี่ยโตขึ้นเป็นหมอลำได้แน่นอน มากไปกว่านั้นก็คืออาชีพประจำท้องถิ่นเราคือเป็นหมอสูตรขวัญได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงเขามีมนต์ขลังและมีมีพลังอยู่ในนั้นเลยนั่นคือพงศกรนะครับ